สวัสดีค่ะ อี พี นี้จะเป็นการสร้างใบกำกับภาษีขายสดนะคะ กดไปที่ขีดสามขีดที่มุมซ้ายด้านบนค่ะ เลือกใบกำกับภาษีขายสดค่ะ กดที่บวกที่มุมขวาด้านบนค่ะ รายการเราจะดึงจากใบเสนอราคานะคะ เลือกรายการใบเสนอราคาค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะคะ กรอกยอดเงินที่ช่องเงินสดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเครื่องหมายถูกที่มุมขวาด้านบนค่ะ กดค้างเพื่อดู พรีวิว เอกสารนะคะ ใบกำกับภาษีขายสดจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ